สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่องข่าวสีสันข่าวดาราเช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา โอ้โห เรียกว่าเป็นวันหยุดที่ยาวๆ เที่ยวกันเล่นน้ำกันให้ฉ่ำใจกันไปเลยนะคะ เชื่อว่าคงจะมีความสุขและอิ่มบุญกันทั่วหน้ากันเลยค่ะ และเทศกาลสงกรานต์ก็ผ่านกันไปแล้วนะคะ ท่านผู้ชมถ้าไม่ติดธุระอะไรไม่ได้ออกไปไหน วันนี้ขอเชิญท่านผู้ชมกลับมารับชมข่าวสารของคนในวงการบันเทิงที่ท่านผู้ชมชื่นชอบกันนะคะ วันนี้ช่องข่าวสีสันข่าวดาราจะนำท่านผู้ชมมารับชมอีกหนึ่งข่าวเศร้าของคนในวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ ปิดตำนานตลกดังอาฉีเสียงหล่อเจ้าของวลีเด็ดบัดซบจังเลยได้เสียชีวิตแล้วค่ะ วงการบันเทิงเศร้าแห่อาลัยอาฉีเสียงหล่อเสียชีวิตแล้ว เจ้าของวลีเด็ดบัดซบจังเลย วันที่ 16 เมษายน 2568 ผู้สื่อข่าวรายงาน วงการบันเทิงเศร้า อาฉีเสียงหล่อเสียชีวิตแล้ว เจ้าของวลีเด็ด บัดซบจังเลย ซึ่งก่อนหน้านี้อาฉีเสียงหล่อเคยเป็นตลกแถวหน้าของเมืองไทย แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไป อาชีพตลกก็จางลงไปเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมา เจ้าตัวได้ออกมาชี้แจงผ่านรายการดังเผยถึงความรู้สึกหลังธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ และสุดท้ายไปเปิดร้านอาหารอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งล่าสุดเรื่องนี้เพจ Facebook ชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอำเภอน้ำเขียวได้โพสต์ภาพรถกู้ภัยนะคะ ไปจอดอยู่หน้าร้านอาหารของอาฉีเสียงหล่อพร้อมกับข้อความ ปิดตำนานอาฉีเสียงหล่อขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ซึ่งมีรายงานเบื้องต้นสาเหตุของการเสียชีวิตคือหัวใจวายเฉียบพลัน หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมาย ถือเป็นเรื่องเศร้าของวงการบันเทิงอีกแล้วนะคะ อย่างไรขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ และเราไปชมภาพพร้อมๆกันเลยนะคะ